Welcome to Jurassic Park.
ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาว
มึงบ้าหรือเปล่า
ไดโนป๊อปคอร์นนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อป๊อปคอร์นไปเลี้ยงไอตัวเล็กของเรากัน ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก
ตอนนี้นะคะรสชาติที่ขายดีของ Dino Popcorn นะคะ ก็จะมีรสชาติหวานใจค่ะ สูตรลับค่ะเกลือหิมาลัยค่ะ ตัวนี้เราจะขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นรสชาติพรีเมียมของทางเรานะคะก็จะมีชีสโรงหนังนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นคาราเมลนะคะ ตัวนี้ขายดีเหมือนกันค่ะแต่ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ บาทนะคะ ลูกค้าใครอยากลองแบบไหนอยากชอบแบบไหนมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีไซส์เดียวเลยค่ะ ลูกค้า แต่ว่าจะมีแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจแบบกล่องด้วยแบบถุงด้วย ลูกค้าสามารถเลือกดูได้เลย โปรโมชั่นของเรานะคะ เช็คอินนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้านนะคะ ติดแฮชแท็กนะคะ Dino Popcorn นะคะ โปรโมชั่นหมดเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ได้ถึงยาวๆถึงสิ้นปีเลยค่ะ พี่เลือกดูได้เลยค่ะอยากทานรสไหนดูได้เลย
พี่มี recommend สำหรับไดโนเสาร์ผมไหมแบบมาเนี่ยไดโนเสาร์ต้องชอบรสนี้อย่างเงี้ย
ใช่ต้องเป็นชีสไดโนละค่ะ ถ้าเป็นไดโนเสาร์
อ๋อร้านพี่เปิดปิดกี่โมงครับผม
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ปิดหนึ่งทุ่มนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถโทรมาสั่งหรือว่าทักมาสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ สามารถสแกนได้เลยนะคะ แอดมาแล้วก็ทักมาสั่งได้เลยค่ะ ลูกค้า
ร้านนี้นะครับสามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Grab LINE MAN ใครอยากลองอยากกินนะครับ กดสั่งกันได้เลย
ค่ะ มาอุดหนุนไดโนเสาร์กันเยอะๆนะคะ
อ่าเฮ้ยขอโทษลืมลืมลืมน้องหิวน้องหิวน้องหิวคำรามโชว์คำรามโชว์หน่อย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไว้มาซื้อป๊อปคอร์นร้านหนูเยอะๆนะครับ